แพงนะกิโลนึงบอกให้
ไดไอ
ข้างในเป็นดนตรี
ครับ
เขาก็จะมีจอเพื่อแสดง วี ดี อาร์ แล้วก็
ครับ
ไปได้มากนะครับ
อันนี้คือจอนะครับจอเบอร์เริ่มเทิมเลย
ฮ้อนตอนนี้ฮ้อน
คือบ่ติดแอร์ครับ
แอร์ครับแอร์เอาดอ
แอร์ outdoor
แอร์เอาดอ
เป็นหลังคา outdoor นะครับเนี่ย
เอาดอ
ผ้าใบกันฝนนะครับ พี่น้อง
ใช่ ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีก็ต้อง ยี่สิบ ยี่สิบเช็ค
sound check
เออ
โอ้ sound check ยี่สิบเช็ค
ไปเบิ่ง อย่าง มาเบิ่งมาโตพี่ไผ่เนี่ยพี่น้อง ตรงนี้โต๊ะน้องๆแดนเซอร์ก็จะเหลือง
dance ครับอ่า dance
โต๊ะแดนเซอร์ตรงนี้
นักร้อง
โต๊ะนักร้องนะครับตรงนี้ นี่ผมก็เหมือนกับสีนั่งอยู่นี่คือ
นนโตแอดมิน
แอดมิน ตรงนี้ก็จะเป็นทีมเบื้องหลัง
<laughs> ทีมเบื้องหลังอาร์ต
เออ
วี ไอ พี ครับ
รายการนี้ที่แตงมูแซฟเวอร์
พี่แตงโม
นักดนตรี
ดนตรี
อ่าอะไรนั่น วิสทีมคูวิสกี้ เออฟองเบียร์
ครับ
ดนตรีเอาดนตรีที่ไหน
ดนตรีมีสองโตครับผม
เอาบอก
มีสองทีมเด้
อ๋อก็นู่นอันอันนี้ยังอ่ะ บีบีเดอะการ์เด้นตรงนู้นก็มี
อ๋อครับ
นะ เออก็ก็มีเยอะอยู่ ก็มี โอ้โหกำลังเช้าเช็คขึ้นเราไม่ได้บุมบัมบุมบัม
เดี๋ยวบอบใส่ซ่องนี่กินน้ำเพื่อนได้ป่ะครับโตจีนนี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
โอ้ต้องใส่ซ่องก่อนเงาเขางานเนาะ
เนี่ย
โอ้
เป็นแขกผู้มีเกียรติ
<laughs> ต้องใส่ซองนะครับเนี่ย
จอ ที่โต๊ะโต๊ะโต๊ะพี่ไอพีนะครับแต่เราไม่รู้ว่าใครมาแล้วบ้างนะเดี๋ยวอีกทีจะพาไปว่าช่วงเย็นๆเนี่ยเฮ้ยมันจะเอียงนะพี่น้องมันจุ่มไฟนะคุณควนขึ้นเลย
นี่บ่ครับ อันไดไอไอนี่บ่ครับ
ไอ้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 
ไดไอนี่บ่ครับ
เอ้ย
โอ้ควันขึ้นแล้ว
ไปกับมือจักเนาะว่ามันเจ๊
บ่บ่แม่นบังไฟสู่ค่าห่านเด้
บอยคนอ่านนี่เนี่ยอุ้ยหุ่นกัน
คนละอ่านบ่ครับ
ตรวจตรวจได้หุ่นวางอยู่ทั้ง
สวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อย ท่านนะครับ
วางอยู่ทั้งก้อนขี้เมฆกูเด้ เออ ผมผมเพิ่งปล่อย ก็ด่าว่า ไม่รู้เป็นอะไรตรงนี้ใส่เค้กไม่รู้ น่าจะเป็นเค้กแหละคิดว่า
แชมเปญ
แชมเปญ
เล
คืออะไรคือแชมเปญของมูจักแต่เราขาว
ย บ่บ่เมาไงเด้
ซอเลยนะ อะไรนะ อ่าซอทอเลยนะ อ่าซอทอที่เขาเอิญ
สรถ
เออสอรหอเขาเอิญ
สรถ
สอรหอใช่ เออบรรยากาศเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอุ้ยเบิ่งก็ได้เป็นความลับลืมขอโทษที
เป็นความลับ
ที่แรกว่าสิพาไปเบิ่งน้องๆแต่งตัวแต่ว่าลืมไปว่า วันนี้เป็นการแข่งประกวด
โอ้ครับ
เอ่อการ เขาเอิ้นว่าแต่งตัวแต่งชุดแต่งหน้าท่าที่ให้เข้า งาน
ครับ
ที่แดงแต่ว่า ใคร แต่งตัวเด็ด สวย เลิศบอสจะมีรางวัลพิเศษให้แต่งตัวเขาตากรรมการเนาะแต่ว่าก็เลยถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะเป็นความลับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็ต้องแยกน้ำมูนีค่ะ
ครับลืมคือพ่อครับลืมคือพ่อ
ลืมลืม
งานเริ่มกี่โมงคะหก
งานเริ่มประมาณหกโมง
หกโมงเย็นนี้แขกมาแล้วนะครับ
ครับหกโมงนี่ครับผมก็จะไปแต่งตัวแล้วจังหน่อย
ครับ ครับ เราก็จะไลฟ์สดประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ห้าโมงเย็นเนาะ
แต่ไปเรื่อยๆก่อน
หกโมง โมงเย็นไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ โอ้ ก้นจะตรวจ
ครับ
สวยเนี่ยถ้าคนไปเบิ้งอยู่เนี่ย
ช่วงนี้ก็กำลัง sound check นะครับ นี่ งานเริ่มหกโมงแลงครับ มุมนี้มุมอาจารย์นักดนตรีนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมเครื่องเสียงนะครับ Sound Engineer สวัสดีครับสวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาย อาหารนะครับแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ว่าอาหารยังไม่เสิร์ฟเลยนะครับ นี่อย่างแน่นี่ ยังไม่มีอะไรมาเสิร์ฟ นะครับ ยังไม่ถึงเวลาเสิร์ฟนะครับ แต่ว่ามีผลไม้แล้วนะ ล่องซิมเบิงก้อนได้บ่นี่ เพิ่นสิจับบ่นี่ซิมของเพิ่นเบิงก้อนนี่ <laughs> นะครับ น้ำแข็งเนาะนี่ ตัวนี้เป็นของทีม บี บี เลอการ์เด้นนะครับ ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ เหมือนมาช่วยงานด้วยน่ารักที่สุดครับผมมาแล้วครับ ไลฟ์กลุ่มปิดก็ ต้องเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนี้แหละครับผมหกโมงเย็นนี่แขกมาแล้วนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวก็เซ็ตกล้องใหญ่แล้วนะครับผม ติดขัดขออภัยด้วยครับผมพึ่งมากครับ ผมเป็นพนักงานใหม่ครับเพิ่งมาทดลองงานนะครับติดขัดก็ขออภัยนะครับ พี่น้องทางบ้านอย่าฝ่าวให้ด้วยครับ มุมนี้ก็เป็นมุมเครื่องดื่มเนาะ โอ้ เครื่องดื่มเครื่องดื่มแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ เพีย อันนี้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยอยู่บนรถอีกนะครับรถหกล้อหนึ่งนะครับ บอเบิร์ตหามเมื่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นห้องจัดเลี้ยงอีกห้องหนึ่งนะ อ๋อนี่ไงครับ พวกกระเช้าของสัมมนาคุณให้แขกที่มาร่วมงานนะครับ นี่ อันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี เรามาดูกระเช้าของสมนาคุณของ แขกผู้มีเกียรติมีอย่างแน่เนี่ย มีโกโก้นาริตะนะครับ มีแคบหมูครับผมป้าดโกโก้กินกับแคบหมู โกโก้ลดน้ำหนัก แคบหมูนี่เพิ่มน้ำหนัก ที่ปตีกันมันยังบอก สวัสดีครับรอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดพ่อน้องโตเกียวครับ วันคล้ายวันเกิดนะครับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผู้ก่อตั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ บอสเจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ อายุ ครบยี่สิบสี่ปีเต็มนะครับ เสียงคือเหมือนแท้พนักงานใหม่แม่นครับผมพนักงานใหม่ครับ ครับผมพนักงานใหม่สวัสดีครับ เพิ่งมาฮัดไล่สดมือแรกครับผมมาทดลองงานครับผมพนักงานใหม่นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิจ้างบ่จ้างเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพิ่นให้มาลองไล่เบิ่งก่อนครับผม พนักงานใหม่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อครับพี่น้องโตเกียวมิวสิกก็ได้ครับ อย่าฝ้าวให้แอดมินเด้อ <laughs> สวัสดีครับ ไลฟ์กลุ่มปิดกี่ทุ่มจ้ากำหนดกำหนดการเท่านี้ ทุ่มหนึ่งนี่เริ่มลั่นไปครับพี่อาม
ยังบ่ทันรู้เลยครับ
ยังมาทันหูป่ะครับ อืม
ยังบ่ได้สคริปต์
ประมาณทุ่มหนึ่งนี้ก็ไหลแล้วนะครับกลุ่มปิดเนี่ย นะเพราะว่าหกโมงเย็นนี่แขกมาแล้วนะครับ ตามกำหนดการเดิมนะถ้าไม่คลาดเคลื่อนนะครับ กำหนดการเดิมนี่คือหกโมงแรกนี่แขกจะมาหอดงานแล้วนะครับ หนึ่งทุ่มนี่ก็คือต้องเริ่มรันแล้วแหละนะครับผม หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนี้ก็จะเป็นพิธีการนะครับพิธีการต่างๆนะครับเซอร์ไพรส์ต่างๆนานาเยอะแยะนะครับแล้วก็ สามทุ่มถึงเที่ยงคืนนี่ก็จะเป็นช่วงที่ ทุกคนก็จะไป enjoy นะครับผมกับกับวงดนตรีนะครับ ไอ้เวิร์นคือทอดเด้อครับผมคือทอดครับ คุณเวิร์นไม่ไปแต่งหรอหรือคะ ผมแต่งชุดนี้มาแล้วครับผมมีชุดเดียวครับ <laughs> มาก่อนหมูบอกพนักงานใหม่ครับผมพนักงานใหม่ครับ ครับผม ใช่ครับหกโมงเย็น standby ครับ หกโมงเย็นนี้แขกก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ พิธีการต่างๆก็จะเริ่มหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจนถึงเที่ยงคืน